สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Like ที วีนะฮะแล้ววันนี้ผมก็จะมารีวิวมีด Sharp dresser นะฮะผมก็มีดนี้นะ damage เท่าไหร่ มาทดสอบ damage ทดสอบ damage โอเคครับดูนะหนึ่งครั้งลดสี่ห้าครั้งที่สองลดสามเจ็ด
อย่ามาขวางอย่าเพิ่งมาขวางอย่ามาขวาง
อ่า สามครั้งตายนะถ้าเกิดว่าโดนใกล้ๆนะ โอเคครับแล้วถ้าเกิดแบบถ้าแทงหลังนะเราเดี๋ยวเราลองแบบแทงหลังนะลองแบบแทงหลังมั่งมอสลองแบบแทงหลัง โอเคครับถ้าแทงหลังจะเป็นยังไงนะ
แทงหลังมันก็ต้องตายอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ลองแทงหลังลองแทงหลัง อ่าดูนะลักษณะถ้าเกิดแทงหลังดูนะฮะมันจะยกมือขึ้นอย่างนี้นะและถ้าเกิดว่าแทงไปนะเห็นไหมมันจะเหวี่ยงมือลงนะฮะ โอเคครับก็สำหรับการรีวิวก็มีเท่านี้นะฮะ เดี๋ยวไปซัปเปอร์เล่นๆก่อน โอเค ยิงเล่นๆนะฮะก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะอย่าลืมกด sub กด Like ด้วยนะบ๊ายบาย